วันนี้ก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ จังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องมาท่องเที่ยวที่สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแคว ก็มีความยาวทั้งหมด สามร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ก็มีโอกาสมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว อ่า ก็เป็นหลายครั้งแล้วที่มาที่นี่ ก็ จุดแลนด์มาร์คที่คนชอบมาท่องเที่ยวก็คือตรงนี้ อ่า ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควที่คนชอบมาท่องเที่ยวถ่ายลงถ่ายรูปวิวธรรมชาติ ตลอดสองฝั่งทางก็จะมีร้านอาหาร อืม แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมที่ให้ทุกคนไปสักการะเนาะ ก็จะมีร้านอาหารบุฟเฟ่ต่างๆ อ่า ให้คนได้ ชมก็วันนี้มาค่อนข้างจะเย็นละ อ่า ก็บรรยากาศ อ่า บรรยากาศนี้ยังไม่เคยถ่าย อ่า ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆ อ่า ทิวทัศน์รอบๆไปเนาะ อ่า เพราะ เคยมาแต่กลางวัน อ่า ตอนนี้จะเป็นช่วงหัวค่ำร้านอาหารเริ่มเปิด ฟืนเปิดไฟกันละ อ่า
อันนี้คืออะไรน่ากลัวครับ